ไปติดตามการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างชุมชนและวัดที่เรียกว่า กิจกรรมแบบบวรนะคะ โดยเกิดขึ้นโดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี เน้นการทำกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
สถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การสร้างพื้นที่อาหารถูกพูดถึงกันอย่างมากยิ่งขึ้นในปัจจุบัน คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี จึงได้จัดทำโครงการปลูกผักสวนครัวนำสุขพอเพียงเพื่อความเพียงพอ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัดต่างๆใน สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดลพบุรี เป็นศูนย์กลางเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร เชื่อมโยงวัด ชุมชน และส่วนราชการตามหลักบวร ตามพระราชดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ต่อเนื่องจากตู้ปันสุขและทำโรงทาน โดยเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีการจัดพิธีมอบต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ภายใต้โครงการดังกล่าวขึ้น ที่วัดหนองปล้อง ตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์อำเภอโคกสำโรง พระมหาพงศธร กัมมสโท เจ้าคณะตำบลพะเนียด พระสุชาติสุชาโต รักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองปล้อง ผู้ใหญ่บ้านหนองปล้อง พร้อมประชาชนจิตอาสา และหน่วยงานส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอโคกสำโรง ได้เดินทางมาร่วมกันเตรียมงาน และทำกิจกรรมปลูกผักสวนครัว วัดสู่ชุมชน จากนั้นจึงเดินทางต่อไปยังวัดอื่นๆ ซึ่งจะมีการดำเนินการอีก สามสิบสี่ วัดในอำเภอโคกสำโรง
ในการดำเนินการนั้นนะจะใช้ เวลาใน กำหนดนะเก้าสิบวัน นะที่พระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี นะที่เป็นนะ ฝ่ายดำเนินการในการจัดหา ผักแล้วก็นะได้รับประทาน เมล็ดพันธุ์พืชนะจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชด้วยนะที่จะนำมามอบให้นะในส่วนของต้นผักนะก็ได้นำมาปลูก นะจะมีการติดตามผลระยะเวลาสองเดือนนะเพื่อที่จะให้นะมีความ เจริญ นะก้าวหน้าในส่วนของกิจการนี้นะโครงการนี้แล้วก็จะขยายจากสามสิบสี่วัดนะในอำเภอโคกสำโรงต่อไปให้ครบเก้าสิบสี่วัดกับสิบที่พักสงฆ์ นะในส่วนของอำเภออื่นๆนะทั้งสิบเอ็ดอำเภอก็จะดำเนินการอย่างนี้เช่นเดียวกันในจังหวัดลพบุรี
โครงการนำสุขพอเพียงเพื่อความเพียงพอนี้ มุ่งหวังการสร้างภูมิคุ้มกันและช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากจากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยวัดเป็นศูนย์กลางเชิญชวนพุทธศาสนิกชนรอบๆวัดมาร่วมกันปลูกผักเพื่อเป็นผลผลิตแจกจ่ายหากเหลือนำออกขายเพื่อนำรายได้มาจัดไว้เป็นกองกลางของวัดต่อไป สนองแท่นสูงเนิน นักสื่อสารชุมชนสู้โควิดจังหวัดลพบุรีรายงาน